มันมีกลไกเหมือนกันพี่ มันก็คือเทคนิคเลยนะ อ่า มันมีหลักของมัน มันมี indicator ที่ใช้ช่วยดูอาการสะบัด มันมีวิธีการดู แม้กระทั่งในต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่ามี index ที่ใช้ดูความผันผวนของตลาดเลย นะครับอ่าตรงนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยในคลาสก็เราจะนั่งคุยกันในรายละเอียดที่ลึกซึ้งมากขึ้นครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ช่วงตลาดใกล้วันหยุดยาวแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะมีหุ้นที่จะซื้อเก็บไว้ไปในช่วงท้ายวันสงกรานต์ได้ไหมคะ
ครับ เราก็มองว่าในตัวตลาดหลังสงกรานต์น่าจะปรับบวกขึ้นหลังจากสงกรานต์นะครับ ถ้าไปดูแล้ว
ค่ะ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาจะเป็นภาพนั้นนะครับ ก็คือจะเห็นตลาดเนี่ย สมมติซื้อปิดวันนี้นะครับ เราก็ใช้ SET Index เป็นตัวแทนเนี่ย หลังสงกรานต์ประมาณ ห้า วันจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
ถ้ามาดูแล้วตัวหุ้นหลังถ้าไปดูแล้วเนี่ยในภาพของปีนี้เนี่ยประเด็นหลักหลังจากสงกรานต์เที่ยวนี้น่าจะเป็นเรื่องของการลดดอกเบี้ยของกนง.นะครับ เพราะฉะนั้นตัวหุ้นในกลุ่ม อสังหาขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ แล้วก็หุ้นธนาคารขนาดกลางเนี่ยเป็นตัวสองกลุ่มที่
ค่ะ
valuation ไม่แพงนะครับ แล้วก็ถามว่า ได้ประโยชน์จากเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่ากลุ่มอสังหากลางเล็ก แล้วก็ตัวของธนาคารกลางเป็นกลุ่มที่ดูน่าสนใจครับ
ค่ะ กลุ่มอสังหาที่เด่นๆมีตัวไหนบ้างไหมคะ
เอ่อเราจะชอบตัว เอ พี เอส ซี Asset แล้วก็ สิริ ครับ
ค่ะ
สามตัวนี้เรามองว่าเรามองว่าโมเมนตัมของการเติบโตหุ้นใหญ่ในกลุ่มนะครับ อย่างเช่น แอล พี เอ็น สุภาลัยพฤกษาต้องบอกว่าดีไหมก็ต้องบอกว่าดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นกังวลก็คือว่าบนฐานกำไรที่โตมากๆเนี่ยปีหน้าอาจจะไม่โตกว่าปีนี้นะครับฉะนั้นกลายเป็นว่ากำไรปีนี้อาจจะเป็นกำไรที่ดีที่สุดหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ ก็เป็นประเด็นที่เป็นกังวลครับทั้งลงเราก็มามองว่าตัวอสังหากลางเล็กเนี่ยฐานกำไรมันไม่ได้สูงมาก โอกาสที่กำไรปีหน้าจะโตจากปีนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายกว่า แล้วหลายคนก็มี backlog ที่ strong ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมองเป็นเหตุผลที่เรามองว่า เอ พี เอส ซี สิริเนี่ยน่าสนใจ อีกอันนึงก็คือเรามองว่าผู้เล่นหลักของตลาดตอนนี้เนี่ย ฝรั่งไม่ได้มีบทบาทมากนักนะครับ คนที่บทบาทมากก็จะเป็นตัวของทางด้านกองทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามองว่าตัวการที่กองทุนอาจจะต้องปรับน้ำหนักการลงทุนมาเพิ่มน้ำหนักของหุ้นอสังหาไซส์กลางมากขึ้นเนี่ย ตรงนี้ ถ้าเป็นอสังหาที่เล็กไปเลยเนี่ยกองทุนก็ซื้อไม่ได้นะครับ ไซส์ที่เขาพอจะซื้อได้แล้วก็มีโมเมนตัมที่บวกก็จะเป็นสามตัวนี้ครับ เราก็เลยมองว่า
ค่ะ
ถ้าจะมองในช่วงซื้อไปแล้วก็โฮไปถึงหลังสงกรานต์ให้มองที่สามตัวนี้เป็นหลักครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นตัว เอ พี
เอส ซี Asset ครับ แล้วก็ตัวของทางด้านสิริครับ
เอสซี อ๋อสิรินะคะ ค่ะ ไปส่วนกลุ่มธนาคารล่ะคะ
ธนาคารที่เรามองว่าโมเมนตัมโอเคคือธนาคารขนาดกลางนะครับคือเอ่อตัว
ค่ะ
เรื่องของกำลังซื้อที่ยังไม่มาเราคิดว่าเป็นสิ่งที่ตลาดรับรู้ไปแล้วนะครับ เราคิดว่าตัวที่น่าสนใจก็คือปีที่แล้วในการตั้งสำรองค่อนข้างจะเยอะจากเรื่องนโยบายลดค่าแรงนะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราประเมินว่าภาพของการตั้งสำรองน่าจะลดลงไปพอสมควร เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยบวกกับผลประกอบการครับ ก็เราคิดว่าถ้าออกมาทรงๆคนก็ไม่รู้สึกแย่เท่าไหร่ แต่ถ้าออกมาดีหรือว่า ตั้งหรือว่าตัวเลขออกมาดีที่คาดปุ๊บเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยบวกให้ราคาหุ้นได้ค่อนข้างที่จะมากครับ
ค่ะ
ก็เราจะชอบตัวของทิปโก้แล้วก็ตัวเอ่อทุกทีฮะตัวของทางด้านอ่า
ก็
ที แคป แล้วก็ตัวทางด้านของทิสโก้ครับ
T แก ที แคป นะคะ
ครับ
กับ Tisco
ครับ
อืม ค่ะ แล้วเอ่อตัว ที เฟก อะคะ
ตัว ที เอฟ อี ซี อ่า เรามองว่าตลาดในช่วงนี้จะเริ่มอยู่ในจุดที่ ที เอฟ อี ซี เริ่มไม่ได้ดูน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเป้าหมายในเชิงกลยุทธ์ของเราก็คือมองว่าเซ็ตเนี่ยในรอบของการฟื้นตัวเที่ยวนี้มีเป้าที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็ต้องถือว่ามาถึงแล้วนะครับเเรายังมองว่าเซ็ตมีโอกาสที่จะไปสูงกว่าเลเวลนี้คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นตัวของนั้น ที เอฟ อี ซี เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไปทำจุดมีโอกาสที่จะทะลุไปเหมือนกันเพียงแต่ว่าลักษณะของการซื้อ ที เอฟ อี ซี ตรงนี้คงต้องเป็นการตั้งรับนะครับในโซนแถวประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับแล้วก็มองว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน ต้นๆ หนึ่งพันสิบ หนึ่งพัน หรือว่าต่ำกว่านั้นหรือ หนึ่งพันสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แถวนี้นะครับแล้วก็มองว่าโอกาสที่หวังก็คือหวังว่าหลังสงกรานต์ตลาดจะปรับขึ้นแล้วก็น่าจะมีโอกาสไปปิดที่ประมาณแถว หนึ่งพันสามสิบ บวกลบครับ
อืมพันสามสิบบวกลบนะคะ ไปส่วนตัวทองคำล่ะคะ หลังสงกรานต์นี่มองไปถึงยาวหลังสงกรานต์เลยอะค่ะ
เอ่อถ้าทองคำผมคุยในรายการก็หลายทีนะครับก็จริงๆผมจะเป็นคนหนึ่งที่บูลลิชทองคำแต่ว่ามันก็ยังไม่ไปไหนไกลสักทีนะครับหลายท่านฟังเราอาจจะเอ๊ะมันก็ยังไม่ทะลุไปไหนไกลแต่ว่าเราประเมินว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยปริมาณเงินที่เข้ามาในระบบมากขนาดนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ย เราคิดว่าน่าจะทำให้ทองคำเนี่ยปรับดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นทองคำเนี่ยฟื้นตัวไปแถวประมาณ พันสาม พัน เอ่อพันสาม
ค่ะ
ถึง พันห้าร้อย ได้ในช่วงประมาณสัก หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมค่อนข้างจะชอบทองคำครับก็มองว่าถ้าทองคำเนี่ยให้พวกทุนลองมองหาจังหวะในแนวรับต่างๆในการที่จะเปิด open long ครับผมคิดว่าตัวทองคำถ้าทะลุ หนึ่งพันสองร้อย จุดได้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นการกลับตัวขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย ในระดับถัดไปครับ
ค่ะ
ก็มองว่าอยากจะเล่นหน้าลองเป็นหลักครับ
อืม ค่ะ ขอย้อนกลับไปเรื่องหุ้นสักนิดนึงนะคะ อยากให้ช่วยแนะนำกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้สักนิดนึงอะค่ะ
ครับ ตัวที่เราเคยคุยมาสักประมาณปลายเดือนมีนาช่วงนั้นตลาดแย่นะครับหลายคนก็อยากจะขายเราก็แนะนำว่าก็ขายถือเงินสดสัก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้หลายท่านน่าจะถือหุ้นอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการขึ้นมาเนี่ยเราคุยกันไปแล้วว่าเดือนเมษายนน่าจะเป็นบวกแต่ว่าพฤษภามิถุนายังเป็นเดือนที่ผันผวนแล้วก็แนวโน้มหลายๆอย่างมีความไม่แน่นอนสูงอยู่นะครับถึงแม้ตลาดช่วงนี้อาจจะมีโอกาสไปได้ดีกว่าที่เราคาดไปเกิน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ อาจจะไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หรือสูงกว่าก็ได้เนี่ยแต่ภาพโดยรวมของกลยุทธ์จะไม่เปลี่ยนตรงที่ว่าเราอยากจะให้ใช้จังหวะนั้นในการที่จะเพิ่มการขายแล้วก็ถือเงินสดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเก็งกำไรช่วงนี้เป็นการเก็งกำไรรอบสั้นดีมีเป้าหมายขายทำกำไรหลังสงกรานต์ประมาณสัก
ค่ะ
ห้าถึงสิบ วันหรืออย่างช้าที่สุดก็คือต้นพฤษภาคมครับแล้วก็ใช้เวลาในการปรับพอร์ตถือเงินสดมากขึ้นครับ
อืมได้ค่ะสุดท้ายอยากให้คุณกิจพลช่วยฝากอะไรถึงนักลงทุนสักนิดนึงค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าตัวตลาดหุ้นนะครับไม่มีใครที่จะถูกได้เสมอเราจะเห็นว่าในช่วง สองสามปีที่ผ่านมาทุกคนนี่มุมมองแกว่งไปแกว่งมากันน่าดูเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่การวางกลยุทธ์แล้วทำถูกตามกลยุทธ์แต่ว่าเป็นการวางกลยุทธ์ที่เผื่อว่าเวลาเราผิดหรือสิ่งที่เราคิดแล้วมันไม่ถูกเนี่ยแล้วเราไม่เจ็บมากเกินไปมีเงินสดที่จะแก้สถานการณ์ได้ครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ระมัดระวังแล้วก็เก็งกำไรในช่วงนี้อยากจะให้ตั้ง
ค่ะ
stop loss ทุกครั้งครับ
อืมได้ค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะคุณกิจพล
ครับก็สวัสดีสงกรานต์แล้วก็อย่าลืมไปทักทายญาติผู้ใหญ่แล้วก็ไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่กันด้วยครับ
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ